สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่เขาเรียกว่า Vibe Code
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือการเขียนโค้ดแบบใช้ AI ช่วยเยอะ ๆ เลยใช่ไหมคะ เหมือนสั่งด้วย feeling
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เหมือนสั่งงานด้วยภาษาพูดธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ
อ๋อ คำนี้มาจากอันเดรคาพาตีนี่เองที่เขาพูดไว้ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ
ครับผม เขาเคยบอกด้วยนี่ครับว่า ภาษาอังกฤษคือภาษาโปรแกรมที่ฮอตสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ เหมือนตอนนี้มันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้ว
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วไอ้ Vibe Code เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีเครื่องมืออะไรให้ใช้บ้าง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ คาพาตี้เขาอธิบายไว้ประมาณว่าเหมือนมองปัญหา แล้วก็พูดสั่ง AI จากนั้นก็รันโค้ด
อ๋อ
แล้วก็อาจจะ Copy Paste ไปปรับใช้อีกทีอะไรแบบนั้นค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นทางลัดเลยนะครับ แต่เอ่อมันก็ยังเป็นศัพท์ใหม่มาก ๆ เลยใช่ไหมครับ เป็น buzzword หรือเปล่า
ก็ใช่ค่ะ ยังถือว่าอยู่ในช่วงทดลองกันอยู่ ยังไม่ได้เป็นวิธีมาตรฐานอะไรขนาดนั้นค่ะ
แต่ก็น่าสนใจนะครับว่า AI มันเข้ามาช่วยเขียนโค้ดได้ขนาดนี้แล้ว
ค่ะ แล้วพวกเครื่องมือ AI ที่ทำให้ Vibe Code มันพอจะเป็นไปได้เนี่ย มีตัวไหนเด่นๆ บ้างล่ะคะ
ก็มีหลายตัวเลยครับที่คุ้นๆกันก็ GitHub Copilot
อ๋อ Copilot
ครับ หรือ Amazon Code Whisperer หรือแม้แต่ใช้ ChatGPT ตัว จี พี ที สี่ ตรงๆ เลยก็ได้
อืม ค่ะ แล้วก็มีเครื่องมือใหม่ๆ อย่าง Cursor หรือ Copilot X ที่มี Agent Mode ที่แบบว่าพยายามให้ AI มันจัดการงานซับซ้อนได้มากขึ้น
ครับ
ก็คือเป็นผู้ช่วยเขียนโค้ดให้เราจากคำอธิบายของเรานั่นเอง
ครับผม แล้วอะไรที่ทำให้มันแบบน่าสนใจมากๆล่ะครับทำไมคนถึงตื่นเต้นกัน
คือจุดเด่นที่ชัดเลยนะคะ คือมันเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์จริง ๆ เนี่ย สร้างซอฟต์แวร์เองได้
อ๋อ อย่างเคสของ Kevin Roose นักเขียน New York Times ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ที่เขาทำแอปง่ายๆ ชื่อ Lunchbox Buddy ช่วยคิดเมนูอาหารกลางวันให้ลูกจากของในตู้เย็น
ทั้งทั้งที่เขียนโค้ดไม่เป็นเลย
ใช่ค่ะ ไม่เป็นเลยจริง ๆ นี่แหละค่ะที่ทำให้คนว้าวกัน
โหงี้ก็หมายความว่า ใครมีไอเดียดีๆ ก็อาจจะทำ prototype ออกมาได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นเยอะเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ มันเหมือน democratize การสร้างซอฟต์แวร์เลย แล้วก็เร็วมาก ถูกมากด้วยสำหรับการลองไอเดีย
มีข้อมูลจาก Y Combinator ด้วยเนี่ยครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ รุ่น Winter สองพันยี่สิบห้า เขาบอกว่าสตาร์ทอัพประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในรุ่นนั้นเนี่ย โค้ดเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจาก AI เลยนะคะ
โห เกือบทั้งหมดเลยนะนั่น แสดงว่าใช้กันจริงจังเพื่อทำต้นแบบเลย
ใช่ค่ะ มันเร็วไงคะ แล้วพอ AI ช่วยเยอะๆ แบบนี้ มันก็อาจจะทำให้เราไปโฟกัสที่ภาพใหญ่ขึ้นได้ด้วยไหมคะ
ก็น่าจะใช่นะครับ คือเราอาจจะไปเน้นที่การออกแบบ หรือการคิดคอนเซปต์มากขึ้น ให้ AI จัดการโค้ดไป
ค่ะ หรืออาจจะช่วยให้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เร็วขึ้นด้วย ไม่ต้องมานั่งจำ syntax เป๊ะๆทุกตัว
อืม ก็น่าสนใจครับ แต่ว่า การพึ่ง เอ ไอ เยอะขนาดนี้มันก็น่าจะมีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อันนี้สำคัญเลยคือเรื่องความเข้าใจโค้ดที่ เอ ไอ มันเขียนมานะคะ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เขียนเองหรืออ่านแล้วไม่เข้าใจจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะมีบั๊กซ่อนอยู่หรือปัญหา Security ตามมาได้ง่ายเลย
เรื่องความปลอดภัยนี่น่ากลัวนะครับ เหมือนมีคนออกมาเตือนด้วย
ใช่ค่ะ อย่างไซมอนวิลลินสันเขาเตือนเลยว่าเอาโค้ดจาก เอ ไอ ไปใช้ใน production ตรงๆ นี่เสี่ยงมาก
ครับ เพราะคุณภาพโค้ดอาจจะไม่ดีพอ
ค่ะ อาจจะทำงานได้แต่ไม่ดีที่สุด หรือดูแลรักษายากในระยะยาวไม่ยั่งยืนว่างั้นเถอะ
แล้วตัว เอ ไอ เองเหรอครับ มันก็มีพลาดได้เหมือนกันใช่ไหม
พลาดได้ค่ะที่เรียกว่า hallucination สร้างโค้ดผิดๆออกมา หรือบางทีก็แก้บั๊กซับซ้อนไม่ได้เลย
เอ้า มีปฏิเสธไม่ทำด้วยเหรอครับ
มีรายงานเหมือนกันค่ะ อย่างเคสของ Cursor บางทีมันก็บอกว่าทำไม่ได้ หรือไม่ยอมทำตามสั่งก็มี
โอ้โห งี้ก็พึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยสิครับ
ไม่ได้ค่ะ ยังไงก็ต้องมีคนคอยตรวจ คอยแก้ คอยดูแลอยู่ดี
แสดงว่าตอนนี้ Vibe Code ก็คงเหมาะกับงานเล็กๆ Prototype หรืองานส่วนตัวมากกว่า ระบบใหญ่ ๆ ที่ต้องการความแม่นยำสูง
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นเครื่องมือเสริมที่ดีมาก ๆ แต่ยังแทนที่พื้นฐานวิศวกรรมซอฟต์แวร์ หรือความเข้าใจโค้ดจริง ๆ ไม่ได้ทั้งหมด
ๆ มีตัวอย่างอื่นๆอีกไหมครับ นอกจากคุณเควินรูส
ก็มีอันเดรคาพาฟีเอง เขาก็ใช้กับโปรเจกต์ส่วนตัวนะคะ เขาก็บอกว่าเร็วดี แต่ก็เจอปัญหาแก้บั๊กยาก ๆ เหมือนกัน
ครับ
หรือ Peter Levels ที่ทำเกมจำลองการบินบนเว็บด้วย เอ ไอ ล้วนๆ ใน สาม ชั่วโมง อันนั้นก็โชว์เรื่องความเร็ว
โอ้โห สามชั่วโมง
ค่ะ แต่ก็ยังเป็นแค่การทดลองเนาะ อีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจคือปราสาทไนค์วิศวกรที่เขาใช้ เอ ไอ ช่วยแปลงแอปเก่า สร้างเครื่องมือภายในทั้งที่เขาไม่เก่ง JavaScript เลย โค้ดเข้า สิบเปอร์เซ็นต์มาจาก เอ ไอ
อ๋อ อันนี้ก็ชัดเจนว่ามันช่วยขยายความสามารถคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ได้จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
โอเคครับ สรุปแล้ว Vibe Code นี่ก็น่าจับตามากนะครับ เป็นเครื่องมือใหม่ที่ช่วยให้สร้างซอฟต์แวร์เร็วขึ้น เปิดโอกาสให้คนเยอะขึ้น
ค่ะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัย แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าเราต้องเข้าใจสิ่งที่ เอ ไอ ทำด้วย
ครับผม ก็คือเป็นเครื่องมือเสริมที่ทรงพลัง แต่ยังไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์ ต้องใช้คู่กับความรู้พื้นฐานและความระมัดระวัง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งแนวโน้มนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน หรือเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีไปเลยก็ได้นะคะในอนาคต
นั่นสิครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า พอ เอ ไอ มันเก่งเรื่องเขียนโค้ดมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วเนี่ย ทักษะอะไรที่จะสำคัญที่สุดสำหรับคนสร้างเทคโนโลยีในยุคต่อไป จะเป็นการมองภาพรวม การออกแบบ การตรวจสอบคุณภาพ หรืออย่างอื่นที่เรายังนึกไม่ถึงกันแน่
ค่ะ น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ